สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ต่อวันนี้ต่อที่ข้อ 35 อันนี้นะคะ เริ่มมาก็เป็นบทสนทนาเนาะแล้วก็เติมให้เลือกคำตอบนะ อันนี้ก็พี่ก็จะอ่านทั้งหมดก่อน เสร็จแล้วเราก็ค่อยดูกันทีละข้อ Ruby and Ella are talking about the place in the school ก็คือ Ruby กับ Ella เนี่ยกำลังคุยกันเกี่ยวกับสถานที่ในโรงเรียนนะคะ Ruby บอกว่าจุดๆ Ella ก็ "It's on the left here. We can show you." ก็คือมันอยู่ทางซ้ายตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปประมาณนี้นะคะ Ruby ก็ "Thanks. Are you new at this school?" คุณมาใหม่หรือเปล่านะคะ Yes, I only moved here last week because my mom has a new job here now. ก็คือใช่นะคะ ฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ย้ายมาทำงานแถวนี้เนาะ Welcome to Frederick. ยินดีต้อนรับสู่ Frederick นะคะ Ruby ก็จุดๆ Ella ก็ "You're welcome." ข้อ 35 นะคะ ตามเมื่อกี้เขาถามอะไรคะ Ruby ถึงบอกอยู่ทางซ้าย เดี๋ยวพาไปให้ทุกคนตอบพี่หน่อยสิ ข้อหนึ่ง Hi, where's the pet shop? ก็คือหวัดดีร้านสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน ข้อสองก็ Hello, can I have a minute? ขอเวลาสักครู่ได้ไหม ข้อสาม Excuse me, where is room 28? ขอโทษนะ ห้อง 28 อยู่ไหนนะคะ ข้อสี่ Sorry, can you tell me where a bookstore is? ขอโทษนะ คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่า bookstore อยู่ตรงไหนนะ ข้อนี้ตอบอะไรกันบ้างคะทุกคน
ข้อสามครับ
ข้อนี้ก็ตอบข้อสามนะคะ ข้อ36เหรอคะ เขาบอก Welcome to Frederick ก็คือยินดีต้อนรับสู่ Frederick นะคะ ชื่อโรงเรียนเนาะ Ruby ตอบจุดๆ Ella ก็ "You're welcome" ก็คือเขาน่าจะขอบคุณหรือชมอะไรสักอย่างถูกไหมอ่ะตอบอะไรคะ Excuse me, pardon me, that's alright and that's very kind of you. ตอบอะไรคะ ตอบข้อสี่นะคะ That's very kind of you. อ๋อคุณใจดีมากเลยประมาณนี้นะคะเริ่มเลยพี่จะอ่านก่อนแล้วกันนะคะ Emily and Ash are at the department store. They bought a lot of things for their parents. ก็คือ Emily กับ Ash เนี่ยอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เขาซื้อของเยอะแยะเลยให้พ่อแม่นะคะ Emily บอกว่า "Look at that store, Ash." จุดๆก็คืออ่ะดูร้านนั้นสิ แล้วเขาก็บอก Ash จุดๆขอให้ Ash ทำอะไรสักอย่างนะคะอ่ะเขาตอบอะไร Sure. ได้เลยนะคะ Emily ก็ "Thanks. I want to look up this t-shirt." คือขอบคุณมาก ฉันแค่ต้องการจะดูพวกเสื้อยืดพวกนี้นะคะ These are nicer than all my clothes at home. พวกนี้มันดีกว่าเสื้อที่บ้านฉันอีกนะคะ Oh, look, there's the salesperson. ก็คือดูนั่นสิ มีคนขายอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ Excuse me, would you mind saving this for me until next week? แปลว่าอะไร Excuse me ก็คือ ก็ขอโทษนะคะ Would you mind saving this for me until next week? ไหนแปลหน่อยเลยทุกคน
ช่วยเก็บไว้ให้ฉันจนกว่าจะอาทิตย์หน้าได้ไหม
ใช่นะคะ ก็คือ would you mind เนี่ยมันแปลได้นะคะว่าอย่างที่เพื่อนพูดนั่นแหละช่วยเก็บไว้ให้หน่อยได้ไหม แต่ว่าอย่างนั้นมันจะมีอีกประโยคนึงเนาะซึ่งจะไม่มีคำว่า would you mind หรือว่า mind ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอันนี้อ่ะถ้าจะให้แปลตามรูปประโยคเนาะเขาจะหมายความว่ามันจะเป็นอะไรไหมถ้าช่วยเก็บอันนี้ไว้ให้ถึงสัปดาห์หน้าเลย คนขายตอบอะไรคะจุดจุด It's against the rule ก็แสดงว่าไม่ได้ถูกไหม เพราะเขาบอกว่ามันขัดต่อกฎ Emily บอก "That's too bad. I don't have enough money now." ก็คือแย่จังเลยฉันไม่มีเงินตอนนี้นะคะ ข้อ 37เขาขอให้แอชทำอะไรคะ ข้อหนึ่ง Can you give me these bags? คุณช่วยเอากระเป๋าพวกนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม ข้อสอง Could you hold on a minute, please? คุณช่วยรอสักครู่นะคะ ข้อสาม Can you give me a hand with these bags? ข้อสี่ Could you give me more discounts, please? Discount ตรงนี้คืออะไร ส่วนลดนะคะ discount แปลว่าส่วนลดเนาะขอแบบช่วยลดอีกหน่อยได้ไหมคะ ข้อนี้ตอบอะไรกันบ้างคะ ข้อนี้คำตอบคือข้อสามนะคะ Can you give me a hand with these bags? ก็คือคุณช่วยถือกระเป๋าพวกนี้ให้หน่อยสิประมาณว่าช่วยถือให้หน่อยจะไปดูเสื้อถูกไหมคะ ส่วนข้อ 38 คนขายบอกอะไรคะ แล้วก็บอกว่ามันขัดต่อกฎเนาะ มีข้อเดียวเลย ตอบข้อหนึ่งนะคะ Sorry, I can't. ขอโทษด้วยมันทำไม่ได้นะคะ ข้อ 39 ถึง 42 นะคะ คุณแม่คุยกับลูกชายเนาะ อันนี้ก็ grammar นิดหน่อยนะคะ คุณแม่บอกจุดจุด doing your homework yet? ลูกชายบอก No, I do it tonight. คุณแม่ก็ The deadline yesterday. Son: I know, but I didn't make it in time. พอเราเว้นเป็นช่วงแล้วก็มาแปลมันก็จะแปลกๆหน่อยใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าพวก verb คำช่วยนี่นั่นมันก็จะมาอยู่ใน choice ถูกงั้นเราก็ตอบกันก่อนเนาะ ตอบก่อน แล้วเดี๋ยวแปลรวมทีเดียวเนาะ เพราะว่ามันจะแปลยากนิดนึงนะคะ ข้อ 39 จุดจุด doing your homework yet? ถ้าแปลไทยก็คุณทำการบ้านเสร็จหรือยัง อ่ะข้อนี้จะตอบอันไหนคะ
ข้อหนึ่งเหรอคะ
มีเพื่อนตอบข้อหนึ่งนะทุกคนตอบเต็มที่ grammar นะคะมันคือ grammar ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนเรื่อยๆมีตอบหนึ่งโอ้ยเออตอบหนึ่งตอบสี่มีแค่สองข้อเหรอคะ
สี่ครับ
โอเค แล้วเรามาดูกัน ถ้ามีแค่หนึ่งกับสี่พี่ก็จะอธิบายแค่หนึ่งกับสี่โอเคไหมเพราะถ้าว่าข้ออื่นเนี่ยมันไม่อยู่ในตัวเลือกของหนูเลย ข้อหนึ่งแล้วกัน เขาถามว่าถ้าเขาถามนะคะ Do you finish doing your homework yet? ตรงนี้แล้วกัน Do you finish อันนี้คำว่า do เนี่ยมันเป็น tense ไหนคะ เป็น present ถูกไหม เป็น verb ปกติเลยเนาะใช่ไหมคะ เป็นปัจจุบัน แต่ว่าในคำถามเนี่ยมันมีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า yet yet ในที่นี้แปลว่าแบบเสร็จไปแล้วหรือยังนะคะแสดงว่าทำไปแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆที่เป็นไปได้นิดหน่อย <laughs> นะ เป็นไปได้นิดหน่อย มันแปลมันเป็นไปได้คือข้อ3กับข้อ4นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันทำไปแล้วไง ก่อนแล้วกัน ข้อนี้ตอบข้อ4นะคะ เพื่อนถูกเนาะ Have you finished doing your homework yet? ก็คือคุณทำการบ้านเสร็จไปแล้วหรือยัง สงสัยไหมทำไมเราถึงไม่ใช้ did you finish เพราะว่ามันมีคำนี้ไงคำว่า yet แสดงว่าคุณเนี่ยทำเสร็จไปแล้ว Have you finished ก็คือทำเสร็จไปแล้วอ่ะ ส่วนข้อ 40 No I do it tonight ก็คือผมจะทำมันคืนนี้นะคะ คืนนี้เนี่ยแปลว่ามันยังไม่ถึง ก็คือยังไม่เสร็จแต่ว่าจะทำมันคืนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้นะคะหนึ่งสองสามสี่อันนี้ตอบข้อ
สี่ครับ
นี่ตอบข้อ4นะคะโอ้ย <laughs> อันนี้ตอบข้อ4No I'm going to do it tonight ก็คือผมจะทำมันคืนนี้นะคะ อันที่ที่บอกว่า I'm going to เนี่ย verb to be บวก going to มันแปลว่าเรากำหนดไว้แล้วว่าเราจะทำตอนนี้ในอนาคตนะคะคุณแม่บอก the deadline to yesterday ก็คือกำหนดส่งเนี่ยมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เมื่อวานเป็นอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตคะ
อดีตค่ะ
เมื่อวานเป็นอดีต เพราะฉะนั้นข้อนี้อันไหนตัดออกไปได้เลย อันนี้ตัดข้อ 1ออกไปได้เลยนะคะ เป็น is มันเป็นปกติเลย ถ้าเป็นอดีตตัดข้อ3ถูกไหม will be เป็นอนาคต แล้วตรงนี้เราจะใช้อะไรคะ was หรือว่า have been อันนี้ใช้อะไรคะ
วอสครับ
เพื่อนตอบ was ใช่ค่ะ ข้อนี้ใช้ was นะคะ ก็คือกำหนดส่งเนี่ยมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ตามปกติเลยนะ ส่วนข้อ 42 ตอบอะไรคะ I know but ผมไม่สามารถทำมันในเวลาก็คือทำให้ทันเวลาเนาะ ตอบอะไร อย่างแรกเราตัดตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีเพื่อนตอบ2นะคะ มีเพื่อนตอบ1มี1มี2 3 4ตกกระป๋องไปเลย <laughs> ใช่ ก็คือ3กับ4ก็ตัดไปเลยเนาะ เพราะอะไร เพราะ I know but I weren't able to อย่างแรกเราไม่ต้องมาดู grammar อะไรเลย ไหนบอกพี่ซิเราสังเกตตรงไหนได้คะ แบบไม่ต้องดู grammar เลยทำไมถึงไม่ตอบข้อ4ก็คือ I subject I นะคะ ใช้กับตัวไหนคะ was หรือ were I บวกอะไร
Was ค่ะ
I บวก was เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น were นี่ก็ตัดไปเลยถูกไหมคะ ส่วนข้อ3ก็คือเขาทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปเหมือนกัน 1กับ2ข้อนี้ตอบข้อ2นะคะ เพราะว่า but I couldn't make it in time ก็คือไม่สามารถทำให้แบบตรงเวลาได้นะคะ ถ้า can มันจะแปลว่าสามารถ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 43ถึง44 เนาะ นี่ก็บทสนทนาเหมือนเดิม Alex and Bella คุยกัน Alex บอกว่า I have a new boss. He's very bossy. I'm really sad to work with him. ก็คือฉันมีบอสคนใหม่นะคะ บอสก็หัวหน้าเนาะ ไหนทุกคนไหนบอกพี่สิคะbossy นี้แปลว่าอะไร
ชอบสั่งครับ
bossy Bossy ตรงนี้มันแปลว่าชอบสั่งเนาะ ก็เขามันก็เป็นคำศัพท์ที่เขาคิดขึ้นมานะ ก็สมมติเราเป็นบอสเราก็ต้องสั่งใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็คิดขึ้นมาว่า bossy ก็แปลว่าชอบสั่งอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือฉันมีบอสคนใหม่อ่ะเขาชอบสั่งมากเลย รู้สึกแย่มากเสียใจที่ได้ทำงานกับเขาเนาะ เบลล่าตอบ oh poor you ก็คือ โอ้ น่าสงสารจังนะคะ แล้วก็จุดจุด Alex well he's got dark hair and brown eyes เขามีผมสีเข้มนะคะ แล้วก็ตาสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็จุดจุด Paris, France. He always talks about his hometown. ก็คือ43 14 43 44เนี่ยก็คือถามเป็นคำถามถูกไหมคะ43ก็ถามเกี่ยวกับลักษณะเนาะ44ก็ประเทศใช่ไหมคะ ที่อยู่เนาะ ข้อ43ก่อน ข้อ43ข้อ1 what ก็คือ what is he นะคะ ข้อ2 who's he ข้อ3 what's he like ข้อ4 what does he look like ตอบอะไรคะ
What does he look like?
What does he look like ก็ใช่นะคะ ข้อนี้ตอบข้อ4นะคะ ก็คือเขาแบบเขาดูเป็นยังไงนะคะ เขามีลักษณะอย่างไรนะ ถ้าเขาให้มาเป็นอย่างนี้ล่ะ What does he like question mark and what is he like แยกออกไหมคะว่ามันต่างกันตรงไหนหรือว่ามันไม่ต่างกัน ถ้าเอาตามในข้อ 43 นะคะเวลาเราเจออย่างเงี้ยเราก็ต้องตอบข้อ 4 ถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะเขามีตัวขยายมาให้เลย he look like look เนี่ยมันโหยิ่งกว่าเฉลยนะคะ เราก็เลยถึงตอบข้อ 4 กันใช่ไหมคะ แต่ว่าที่พี่จะถามคือถ้าโจทย์เนี่ยเขาถ้า choice เขาไม่ได้ให้ look มาแล้วมันมี what does and what is แล้วก็ he like อย่างเงี้ย เราจะแยกออกไหมคะว่าอะไรต้องใช้ตอนไหน
ประโยคข้างบนจะถามว่าเขาดูเป็นยังไง แต่ว่าข้างล่างเขาจะถามว่าเขาชอบอะไรค่ะ
ก็ถูกนะคะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องจำไว้นะคะ เพราะอะไร เพราะ choice บางอันเนี่ยเขาไม่ได้ให้แบบใจดีให้ look like มาอย่างนี้เนาะ ฉะนั้นก็จำนะคะ ต้องจำเนาะ What does he like ก็คือดูแบบยังไงดี ลักษณะแล้วกัน ลักษณะนะส่วน what is he like ก็คือชอบ คุณชอบอะไรประมาณนี้เนาะ ข้อ 44ล่ะคะ เขาถามอะไร เขาถามที่อยู่ที่มาที่อยู่นั่นแหละเนาะ Paris France ก็คือ Paris ประเทศฝรั่งเศสเนาะ ข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อหนึ่ง Is he from France? ข้อสอง Is he French? ข้อสาม Where does he from? ข้อสี่ Where is he from? ตอบอะไรคะ เมื่อกี้เพื่อนตอบอะไรนะคะ
สี่ครับ
มีเพื่อนตอบสี่ข้อหนึ่ง Is he from France คืออะไรคะ เขามาจากประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดออกไป เพราะว่ามันเป็น answerable yes no เนาะ ส่วนข้อสอง Is he French ก็คือเขาเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมถูกไหมคะ แล้วข้อสามกับข้อสี่ล่ะเมื่อกี้มีเพื่อนตอบข้อสี่ถูกไหมคะ เออแล้วข้อสามมีใครตอบไหม Where does he from and อะไรคะ Where is เนาะ Where is he from? ไหนใครจำได้พี่ว่าอันนี้พี่เคยสอนไปแล้วถูกไหมคะในครั้งก่อนๆ ถ้ายังจำได้เนาะพี่สอนความแตกต่างของมันเลย แล้วก็ยกตัวอย่างให้ด้วยพี่มาจากนู้นนี่นั่น ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะไหนเพื่อนตอบอีกทีนึง
สี่ครับ
เพื่อนตอบข้อสี่อ่ะทำไมถึงตอบข้อสี่คะ
ข้อสี่บอกว่าเขามาจากประเทศอะไรครับ
อ่ะแล้วข้อสามล่ะคะ ข้อสามมันต่างกันตรงไหนเลย
ข้อสามเขามาจากที่ไหนครับ
ข้อสามก็คือเป็นสถานที่เนาะข้อสามสถานที่ อันนี้ก็อะไรที่มันใหญ่กว่า แบบใหญ่หน่อยนะคะ เป็นอาจจะเป็นประเทศหรือว่าเมืองแบบ หรือว่าเป็นภูมิภาคทวีปอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ให้มันใหญ่หน่อย พี่ก็ยกตัวอย่างไปประเทศแล้วกันเนาะแล้วถ้าข้อสามเนี่ยเราสามารถเติมคำอะไรได้ไหมคะ ให้มันแบบแตกต่างกันแบบชัดเจน เป็นคำที่ถ้าเราเติมในข้อสี่อันนั้นมันจะไม่ควรเติมไม่ถูกหลักอย่างนี้ มีคำไหนที่เราเติมได้ไหมคะครั้งที่แล้วพี่บอกเลยนะ I จุด from toilet พี่มาจากห้องน้ำเมื่อกี้เลย อย่างเงี้ยถูกไหมเติมคำว่า come นะคะ เราสามารถใช้คำว่า come ได้ อย่างอ่ะเหมือนตรงเนี้ย What does he look like เราก็เอาคำว่า look มาเติมให้มันแบบแยกกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่ก็เหมือนกันเราก็สามารถเติมคำว่า come ได้นะคะ แต่ว่าอย่าไปเติม where is he come from อันนี้มันก็จะแบบอย่าไปเติมเลยนะคะฉะนั้นข้อ 44 ก็เลยตอบ where is he from ถูกไหมคะ คุณมาจากประเทศไหน คุณมาจากไหน ก็ตอบเป็นประเทศเนาะ อันนี้ Noel and Bennett คุยกันเนาะ Noel บอกว่า Do you enjoy the food? อาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ อาหารแบบคุณชอบไหม มันคุณเพลิดเพลินกับอาหารไหมนะ Bennett ตอบ yes จุดจุด Would you like some more shark fin soup? คุณอยากได้ซุปหูฉลามเพิ่มไหมนะคะ เมเนตตอบ Sorry, I'd love to, but now. ขอโทษนะ ฉันก็อยากแต่ว่าอิ่มแล้วเนาะที่ตอบอะไรคะ45นี้ไม่ยากเนาะตอบหนึ่งนะคะ Yes, it is delicious. ใช่มันอร่อยมากเลยนะคะข้อสอง They're tasty. ข้อสาม This is so so. มันงั้นๆนะคะ ข้อสี่ Those are bad ก็คือมันแย่มากนะคะ นี่ข้อหนึ่งอะเนาะ It is delicious. ส่วนข้อ 46 นะคะ Sorry, I'd love to, but ก็คือเขาก็อยากกินนะ แต่ว่าเขาอะไรคะ ก็บอกไปแล้วเขาอิ่มมากถูกไหม <laughs> อันไหนคือเขาอิ่มมากคะ
หนึ่งครับ
หนึ่ง I'm too full. แล้วอะไรตรงข้ามกับ full คะถ้า full นี่มันแปลว่าเต็มอะนะ ถ้า full แปลว่าเต็มอะไรตรงข้ามกับ
ข้อสาม
full full ตรงข้ามกับ empty นะคะ empty ก็คือว่างเปล่าเนาะส่วนข้อสอง I'm too hungry ก็คือฉันหิวนะคะ ข้อสี่ I'm so worried ก็คือรู้สึกสับสนนะคะ กังวล ก็คือเขาก็อยากกินนะคะ แต่ว่าเขาอิ่มแล้วเนาะข้อ 47 48 เนาะ Two people are at the bus stop ก็คือสองคนเนี่ยอยู่ที่ป้ายรถเมล์เนาะ Maxwell and Sarah นะคะ เขาบอกว่าอะไร Excuse me, have you been waiting long for the bus? ก็คือขอโทษนะคุณรอรถบัสมานานหรือยังนะคะเขาตอบอะไร Yes, I have been here for 10 minutes. ก็คือใช่ฉันอยู่ตรงนี้มา10นาทีแล้ว คือรอมา10นาทีแล้วเนาะ แล้วก็จุดๆ because of the bad weather, I hope it comes soon or we both are freezing. ก็คือเขาก็แซวกันนะเนาะจุดๆเพราะว่าอากาศมันแบบมันแย่มากก็คืออากาศมันหนาวนะคะ ฉันหวังว่ามันจะมาเร็วๆนี้ I have been here for 10 minutes. ก็คือเขาอะทำมันมาในอดีตนะ แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ก็ยัง continue มาถึงปัจจุบันก็คือเขารอตั้งแต่10นาทีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังรออยู่ถูกไหมคะ Maxwell ตอบจุดๆ than yesterday, isn't it? Sarah ก็ Yes, but the forecast for the weekend is sunshine. Good. This can last for more than couple of days then. อ่ะ มาดูข้อ 47 ก่อนแล้วกัน ข้อ 1 I might be late. ข้อ 2 I must be on time. ข้อ 3 The bus might be late. ข้อ 4 The bus must be on time. ก็คือ ฉันอาจจะมาช้า ฉันต้องมาตรงเวลานะคะ แล้วก็รถบัสเนี่ยอาจจะมาช้าเนาะ ข้อ 4 ก็รถบัสต้องมาตรงเวลา ตอบอะไรคะ เขากำลังพูดถึงรถบัส
ข้อสามค่ะ
ตอบข้อ 3 นะคะ อันนี้ the bus might be late ก็คือรถบัสเนี่ยมันอาจจะมาช้านะคะ เพราะว่าอากาศที่มันแบบอาจจะมีหิมะตกหนักหรืออะไรก็ตามเนาะ แล้วข้อ 48ล่ะคะจุดๆ than yesterday, isn't it? อย่างที่พี่สอนไปครั้งที่แล้วมั้งใช่ไหมคะครั้งที่แล้วเนาะเกี่ยวกับตัวข้างหลังอย่างเงี้ยเนี่ย ข้างหน้าเป็น negative ข้างหน้าเป็นลบ ข้างหลังต้องเป็นอะไรคะหลังเป็นบวกนะคะ แต่ว่าถ้าข้างหน้าเป็นบวกข้างหลังต้องเป็นลบ ส่วนอันนี้เนี่ยข้างหลังเป็นลบ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็นอะไร
เป็นบวกค่ะ
<laughs> เป็นบวกนะคะ พูดถึงเลือดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหลืออยู่แค่1กับ3ถูกไหมคะ It is จุดๆอันนี้ตอบอะไรคะ เป็น comparative ขั้นเปรียบเทียบขั้นกว่าเนาะกับ
ตอบหนึ่ง
superlative อ่ะใช่ ตอบ1นะคะ It is colder than yesterday หนาวกว่าเมื่อวานอีก ข้อ 49 ถึง 50 นะคะ A กับ B คุยกัน เขาบอกว่า Good morning, Parklands Primary School. How can I help you? ก็คืออ่ะสวัสดีครับโรงเรียนประถม Parkland ครับ ให้ช่วยอะไรไหมนะคะ เขา Hello, I'm Moira Watson, Alison Watson's mother. ก็คืออ่ะสวัสดี ฉันคือ Moira Watson นะ เป็นแม่ของ Alison Watson โอ้ย เป็นแม่ของเขานั่นแหละนะคะ แล้วก็ถามจุดๆ เขาบอกว่าเขาตอบอะไรคะ I'm afraid Miss Gibson isn't here right now. อ่ะเรียกว่าคุณ Gibson เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่ตอนนี้นะคะ Would you like to leave a message? อ่ะคุณอยากฝากอะไรไว้ไหมคะ Yes, please. อ่ะได้เลยนะคะ Could you tell her that Alison has a toothache and won't be able to go to the school trip today? ก็คือคุณช่วยบอกเธอได้ไหมคะว่าอลิสันเนี่ยวันเนี้ยปวดฟันเนาะแล้วก็ไม่สามารถไปทัศนศึกษาวันนี้ได้นะคะ เขาก็ตอบจุดๆ แล้วก็ B ก็ Thanks, I'd appreciate it. คือขอบคุณมากนะคะ ข้อนี้มาดู 49 ก่อน 49 ตอบอะไรคะเขาแล้ว A ก็ตอบว่า เพื่อนตอบ2เปิดไมค์คุยกันก็ได้นะคะโอเคไหมเงียบกริบเลยวันนี้ เพื่อนตอบ2มาเนาะ May I speak to Miss Gibson, please? อ่ะขอคุยกับคุณกิฟสันได้ไหม ถูกไหมคะ ถูกต้องเลยโอเคไหมเพราะอะไรข้อ1 Can you take a message, please? อ่ะคุณช่วยฝากข้อความได้ไหม ข้อ3 I'll call Miss Gibson again tomorrow. ฉันจะหาคุณกิฟสันอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะ ข้อ4 I hope Alison will be better tomorrow. คือหวังว่าอลิสันเนี่ยจะดีขึ้นนะ ตอนนี้นะคะ แต่วันนี้เขายังถ้าเราจะใช้เนาะก็เอาไปประโยคหลังๆนะคะ เพราะอันนี้เขายังถามมันอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะก็อย่างเพื่อนบอกข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2เนาะข้อ50นะคะ แล้วก็จุดๆ Thanks, I'd appreciate it. ก็คือขอบคุณมากนะคะ ประมาณนั้นเนาะเขาฝากข้อความไว้นะคะ แล้วเราตอบอะไร ข้อ1 Would you mind calling back later? ก็คือ จะเป็นไรไหมถ้าคุณช่วยโทรกลับมาทีหลังได้ไหมนะคะ ข้อสอง I'll tell her tomorrow as fast as I can ก็คือฉันจะบอกเขาพรุ่งนี้นะคะ เท่าที่ทำได้แบบให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ข้อสาม Can you make a short note please? คุณช่วยแบบเขียนโน้ตไว้ได้ไหม ส่วนข้อสี่ I'll make sure Miss Gibson gets the message ตอบอะไรคะ คุณกิฟสันเนี่ยจะได้ message แน่นอน จะได้ข้อความแน่นอน ผมสัญญาประมาณนั้นนะข้อนี้ตอบอะไรคะ เนี่ย
สี่ครับ
เพื่อนตอบสี่
Wow!
เพื่อนตอบบ่อยนะเนี่ย <laughs> คนอื่นไม่ตอบเลย เพื่อนเพื่อนไทยแท้ตอบอยู่คนเดียวเลย ข้อนี้ตอบข้อสี่นะคะ
สี่ค่ะ
มีคนสงสัยไหมทำไมถึงไม่ตอบข้อสองคะมันก็ไม่มีอะไรเยอะเนาะ ก็คือเขาบอกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะบอกให้ได้วันนี้เนาะ พรุ่งนี้จะได้แบบไม่ต้องเผื่อเรื่องมันไปไกลแล้วไม่นั่นนะคะ ก็เราก็ควรจะบอกวันนี้เนาะเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าอาจจะบอกวันนี้ แต่ว่าเขาก็สัญญาเนาะรับประกันว่าคุณกิฟสันเนี่ยจะได้ข้อความนี้แน่นอน งั้นเรามาต่อข้อ 51ถึง60 ข้างหน้าเนาะเหลืออีก 10 ข้อสำหรับข้อ 51ถึง52 นะคะ Dear Maddie ก็คือเขียนจดหมายเนี่ยเนาะ I'm the shortest person in my class and I hate it. ฉันเป็นคนที่แบบตัวเตี้ยที่สุดในห้องเลยแล้วฉันก็เกลียดมันนะคะ ก็คือไม่ชอบเนาะ My friend Sam isn't tall but he จุดๆก็คือเพื่อนของฉันแซมเนี่ยเขาไม่ได้สูงนะ แต่เขาจุดๆ My friend Ed is the tallest person in the class ก็คือ Ed เนี่ยเป็นคนที่สูงที่สุดในห้องเรียนนะคะ He's also big แล้วเขาก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะ When we play basketball I too silly ก็คือเวลาเราเล่นบาสเนี่ย ฉันเล่นได้แย่มากประมาณนั้นนะคะ Ed says Ed พูดว่า "You don't look silly. You're the fastest player in the team." ก็คือคุณไม่ได้ดูแย่เลยนะคะ คุณเป็นคนที่วิ่งเร็วที่สุดในทีมเลยเนาะ I'm a good basketball player but I do what can I do? Charlie ก็คือชาลีเป็นคนเขียนเนาะแล้วก็ให้แมดดี้นะคะ ก็คือฉันเป็นนักกีฬาบาสที่ดีนะคะ แต่ว่าจุดๆทำยังไงดีนะ51ตอบอะไรคะ But he เขาไม่ได้สูงนะคะ แต่เวลาเราพูดติแต่อะไร แต่เขาก็สูงกว่าฉันถูกไหม สูงกว่าฉัน
ค่ะ
ฉันคือขนาดข้อไหนคะ สูงกว่าฉัน
ตอบ สองค่ะ
He is taller than me ตอนนี้ก็ตอบข้อสองเนาะ ส่วนข้อ52นะคะ ฉันเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลที่ดีนะคะ แต่ฉัน
ข้อหนึ่งค่ะ
อยากอะไรคะ ฉันอยากสูงกว่านี้นะคะ
ต้องการที่จะสูงกว่านี้ค่ะ
ใช่ ก็มันก็ดีแหละ แต่ว่าแค่อยากสูงกว่านี้นะคะ ข้อ58นะคะ เริ่มตรงนี้เลยละกันจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเห็นที่ไฮไลท์ไหม They're usually cheaper if you buy ticket early and travel to มันจะถูกกว่านะคะ ถ้าคุณซื้อตั๋วเร็วแล้วก็ เที่ยวในช่วงเวลาอะไรคะ ข้อหนึ่ง under quietly times ข้อสอง
สี่ครับ
under quiet times ข้อสาม
สี่ครับ
at quietly times ข้อสี่นะคะ at quiet times ก็คือในเวลาที่เงียบมันไม่ได้แปลว่าเงียบแบบเงียบแบบไม่มีเสียงนะคะ แต่นี้มันแปลได้อีกนะคะว่า เป็นเวลาที่แบบ ไม่ใช่เวลาที่ยุ่งเวลาที่เร่งรีบนะคะ อาจจะเป็นเหมือนเป็นเวลาที่แบบไม่ค่อยมีคนเยอะ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ อันที่เพื่อนบอกอันนี้ก็เลยตอบข้อสี่นะคะ งงไหมทำไมถึงตอบข้อสี่งงไหมคะเวลาเราใช้ time นะคะ เราใช้อะไรใช้ at ถูกไหมก็เหลือข้อสามกับข้อสี่เนาะแล้วก็ quiet quiet time อย่างที่บอก adverb and adjective นะคะ quietly เนี่ยมันเป็น adverb ถูกไหมมี ly แต่ว่านี้เขาให้ขยายอะไรเขาให้ขยายเวลานะคะ เวลาที่เงียบ เวลาเนี่ยมันก็เป็น noun ถูกไหมก็ต้องใช้ adjective ซึ่งไม่มี ly เคลียร์ไหม ข้อ 59ถึง60 นะคะ Architecture is an obvious difference between Thailand and European countries ก็คือ architecture นี่คืออะไรคะ เราเรียนไหมวิชา art ทัศนศิลป์ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย
สถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรม
ใช่ อันนี้ก็สถาปัตยกรรมนะคะ ใครไม่รู้ก็จดไว้นะคะ มันมีแนวที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศแถบตะวันตกเนี่ย เราก็อย่างที่เราเห็นเนาะประเทศไทย สถาปัตยกรรมมันก็จะมีเกี่ยวกับศาสนา มีลายนู่นนี่นั่นมาด้วยถูกไหมคะ ตะวันตกก็จะเป็นแนวแบบ เป็น modern เป็นแนวคริสต์แนวอะไรอะเนาะถูกไหม Thailand as a Buddhist country and numerous amazing จุดๆก็คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศแห่งวิถีพุทธเนาะ numerous แปลว่าอะไร
สุเหร่า
amazing จุดๆๆข้อนี้ตอบอะไร
ข้อสอง Temples ค่ะ
ข้อสอง temples มันตอบ temples มา วัดใช่ไหมคะ ก็ใช่นะคะ ข้อนี้ก็ตอบวัด ถ้าตามตรงนี้เลยนะคะ เราก็ตอบไปตอบวัดนะคะ shrine ตรงนี้มันแปลว่าศาลเจ้านะคะ ข้อ60นะคะ While in European countries we can see stunning church where จุด go to worship God every Sunday ก็คือใครศาสนาคริสต์บ้างคะ เราไปโบสถ์ถูกไหม วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ถูกไหมคะ ที่นี้นะคะ เขาบอกว่า เราจะเห็นแบบโบสถ์ตั้งอยู่นะคะ เป็นที่ที่ คนที่เป็นศาสนาคริสต์อะค่ะนับถือศาสนาคริสต์ถึงไปโบสถ์เนาะก็จะเหลือแค่หนึ่งกับสองเราตอบอะไรคะ Christians or Christianity?
หมดแล้วมีคำถามตรงไหนไหมคะ
อุ้ย
ไม่มีค่ะไม่มี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายมนุษย์
ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายมนุษย์โลกข้าจะกลับดาวอังคารแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายอย่าลืมนะมีคลิปย้อนหลัง
บ๊ายบายครับ
มีคลิปย้อนหลังโอเคไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย